สวัสดีพี่น้องจ๋าพี่น้อง มาชมสวนดอกกุหลาบพี่น้องจ๋างามบ่ ออกแล้วกุหลาบพี่น้องจ๋าออกแล้ว เต็มอยู่ สดชื่นแล้วสดชื่นแล้วพี่น้อง เอาบรรยากาศให้เบิ่ง เดี๋ยวจะไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกกันนั่นดอกเตยโบตันพร้อมโบตันก็งาม เดี๋ยวชมกุหลาบก่อนนะพี่น้องเนาะ งามบ่พี่น้องจ๋าออกแล้ว พาพี่น้องมาชมสวนกุหลาบนำกัน สวยนะ อันนี้ผสมสีพี่น้อง ออกข้างในเบิร์ดเนี่ยเห็นมอจี เป็นจีอยู่นี่ มีหลายสายพันธุ์พี่น้อง หลายสายพันธุ์จ้าเอะอันนี้ดอก โบตันพี่น้องนี่คือโบตันหอมหอมโบตันสีสีชมพูบานเย็นเนาะ นี่กีกำลังสีออก โบตันสีขาวก็มี นี่พี่น้อง เดี๋ยวอีกจักน้อยก็เต็มอยู่พี่น้องจ้า ได้เวลาสดชื่นแล้วเสียงนกเสียงหนู หนูบ่มีมี หนูเสียงตาสวดมี <laughs> แต่ว่าแต่ แต่บ่มีอยู่เฮียนแมวเคยข้ามมาเล่นอยู่พี่น้องหนูเสียงตาสวด หมูปากแหลมๆแหม งามบ่พี่น้อง สดชื่นสดชื่น สดชื่นพี่น้องจ้ะ สวนกุหลาบ ป้าบันนี้ไปเบิ่งดอกโบตันพี่น้อง พี่น้องจ๋าโบตัน หอมหอม สวยป่ะพี่น้อง โบตันหอมอืมสดชื่นดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เอาโบตันมาให้พี่น้องเบิ่ง อย่างหอมเลย โบตันสีขาวค่ะโบตันสีขาวพี่น้องจ้า ดอกเพิ่นจะหอมแล้วก็กีบจะจะเปราะบางเนาะพี่น้องเนาะอยู่ได้ประมาณ เต็มที่ ห้ามื้อพี่น้องถ้าฝนตกจิร่วงหล่นเลยนี่ โบตันเป็น เป็นดอกไม้ที่ว่าออกได้เที่ยเดียวบ่คือกุหลาบพี่น้อง ตอนออกปีนี้แล้วบัดนี้ก็สิ สิร่วงหล่นเลยพี่น้อง นี่โบตันเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ดอกไม้ในสวน ขอมอบดอกไม้ในสวน สวยงาม อันนี้กุหลาบสีบานเย็น พี่น้อง สวยปะ สวยเนาะ สีบานเย็นแล้วก็สีชมพูอ้อมสวนเลยพี่น้องมามาเบิ่งอ้อมสวน นี่พี่น้องจ๋า สวยงาม เสียงนกกระจิบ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  นี่สีชมพูพี่น้อง นี่ตัดแต่งกิ่งเดียวก็ออกไหมนี่ ถ้าถึงอายุไขเพิ่นโดนแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ต้องเอามาปลูกสายพันธุ์ใหม่ นี่พี่น้องจ้าเริ่มแล้ว สดชื่นสดชื่นนกหลายหลายพี่น้อง ผึ้งมากหลายเลยกุหลาบ อันนี้สีชมพูพี่น้อง สีชมพูอันนี้พันเป็นพุ่มเลยเนี่ย พันเป็นพุ่มพุ่มอุ้ยปุ้ยพี่น้องจ้า อีอีบ่โดนนะตุ๊บเลย ขอบคุณพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้โดยดีเสมอมา ขอบคุณมาเบิ่งดอกไม้น้ำกันขอบคุณ พี่ๆน้องๆขอบคุณเดซี่ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ดอกสีส้มพี่น้องดอกสีส้มนี่จะหอมหอมทนทานพร้อมพี่น้องกีบเขาจะหนา นี่เขายางกายนี่หอมห่วยๆเลยสีส้ม สีส้ม เสียงใกล้กับห้อง <laughs> นี่สีบานเย็นนั่นนี่สดชื่นขนาดพี่น้อง บานเย็นบานเย็นก็สวย กุหลาบก็ต้องรักษาได้พี่น้องเอ้ยกุหลาบนี่ อันนี้ดอกอันธรรมชาติดอกกุหลาบป่าพี่น้อง ปลูกไว้ให้อัน ถึงเขาอาจบ่สวยแต่เขามีกลิ่นหอม ปลูกไว้ให้ผีเสื้อพี่น้อง ให้ผีเสื้อมามากินน้ำหวาน ผีเสื้อแล้วก็แมงภู่มากินน้ำหวานบัดนี้คันเพิ่นกินน้ำหวานแล้วบัดนี้เพิ่นก็ ก็สิมากิน ดอกไม้กินผักเฮาเฮ็ดให้เพิ่นผสมพันธุ์ สวยงามปีวัน โบตัน ดอกโบตัน หอมกุนชื่นอุรา เช้านี้ฝนตกพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ฝนบ่ตก <laughs> วันนี้ฝนตกมาอัปเดตให้เบิ่งกุหลาบถูกน้ำฝนจะสวยนี่บานแล้วพี่น้องจ๋าดอกปีวัน ดอกปีวัน หอมหอม ดอกปีวันดอกโบตันพี่น้องสีชมพูเมื่อวานนี้บานน้อยหนึ่งเห็นปะ เอาบรรยากาศที่สวนให้พี่น้องเบิ่งฝนตก เมื่อวานนี้ฝนบ่ตกเดี๋ยวมาเบิ่งเบิ่งกุหลาบฝนตกด้วยพี่น้องกุหลาบผ่านไปคืนหนึ่งจะเป็นลักษณะแบบว่าบานเต็มที่ นี่ฝนตกเช้านี้ฝนตกพี่น้องจ๋า สวยเนาะ <laughs> บานเต็มที่ แต่บานยังบ่หมดจะบานไปเรื่อยๆพี่น้อง งาม ถึงน้ำฝนยิ่งสวย นี่พี่น้อง หอมหอมมีหลายสายพันธุ์ ฟังเสียงนกเขานกเขาฝรั่งขันดีดี นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราเฝ้าแต่เมืองมอง ตัวผู้ที่ปีกปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวผู้ที่ปีกปั๊บปั๊บปั๊บตัวเมียกันแล้วก็ของกูของกูพี่น้อง บาน งามเนาะพวกเจ้าว่าบ่ไก่กับขันพ่อไก่วะนี่ นกเขากับขันพ่อนกเขาอายุใส่ก็อยู่เมืองไทยเดี๋ยวนี้ <laughs> โบตันสีขาวถือฝนเป็นจังซี่เพราะว่าเขาหนัก หมูบจูกูจิกี้อยู่พี่น้องสิตัดไปใส่แจกันอยู่บัดนี้ หมูบจูปูจิกี้โอ้ยตันทางข่อยไปบ่ได้พี่น้องอุ้ยพวกนั้นนี่แหละเพิ่นหนัก งามหลายเดี๋ยวเราไปเอาใส่แจกันใส่แจกันนี่บ่พอสามมือได้อพี่น้องพวกเจ้าว่าบ่อุ้ยหอมหอมใจละลาย ใจละลาย หมูเบิด โดนน้ำฝนหมูจุบคูบจิบกีบ สวยงามผ่านไปวันหนึ่ง บาน เต็มเลยพี่น้อง พุ่นทางพุ่นกับบานเต็ม ทางนี้กับบานเต็ม งามเนาะมุจะว่าบ่ ข่อยก็ว่างาม <laughs> เสียงนกจิบจิบ นี่พี่น้อง อีกมุมหนึ่ง มุมนี้ก็บานเต็ม เดี๋ยวไป ตัดจากบาทก่อนตัดไปใส่แจกัน สีบานเย็นสีบานเย็นก็สวย สีบานเย็นก็งาม นี่สีชมพู สีชมพู กุหลาบแดงกำลังอาอันนี้อันนี้สีสีชมพูบานเย็น แดงอยู่พุ่นแดงอาจังปังแล้ว อันนี้สีชมพู เป็นปุ่มอ๋อ อันนี้กองกองเงินแมงเต่าทองพี่หานเนี่ยพี่น้องลูกแมงเต่าทอง พี่หานเอามาปล่อย ซื้อมายี่สิบยูโรเอามาปล่อยให้มันกินเพียเพราะว่าบ่ได้ใส่สารเนาะบ่ได้ใส่ยาฆ่าแบบว่า แบบชิมิกคือว่าบ่ใส่ เอาธรรมชาติเลยซื้อลูกแมงเต่าทองมาปล่อยพี่น้อง เพราะว่าในสวนบ่ต้องการสารพิษหยังจักอย่าง สวนปลอดสารพิษพี่น้องจ๋า สวนปลอดของ toxic งามบ่พี่น้อง อันนี้อันบลูเบอรี่เนี่ยมาปล่อยบลูเบอรี่เอาแมงมาปล่อยบ่ให้เพียขึ้นเอามันกินกันเองเนาะกินเพียเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ เช้านี้ฝนตก ก็เลยเอาดอกกุหลาบมาให้ดูถูกน้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่พี่น้องจ๋า สวยสวย เดี๋ยวสิไปตัดอ่าดอกไม้ใส่แจกันก่อนบัดนี้ สุขสดชื่น ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิงขอบคุณ เอฟ ซี เทิงติดกดติดตามบ่กดติดตาม <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมามาดมดอกไม้นำกันนะพี่พันจ๋ามาดมดอกไม้นำกัน ดอกไม้ในสวนมีแห้งมีแห้ง มีแห้งง่ายได้อข่อยพี่ตุ้ม <laughs> บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาชมสวนพี่น้อง สดใส <laughs> หน้าดอกไม้แล้วพี่น้อง งามเนาะ สีชมพูค่ะพี่น้อง อยู่ข้างข้างข้างเฮียน <laughs> เริ่มแล้วพี่น้องจ๋าเริ่มสวนสุยางแล้ว เริ่มสดชื่นแล้วพี่น้องเขียวชอุ่มพุ่มสวัย ใจละลาย อันซาเลเนาะดอกไม้ชื่ออันซาเล มาเบิ่งไอ้ ดอกกันนั่นพี่น้องดอกไอ้ งามงามดอกไอ้ พันปี